เป็นอุบัติเหตุนะคะที่มีรถกระบะคันหนึ่งขับข้ามเลนมาแล้วก็มาชนรถของชาวบ้านซึ่งเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีนะคะที่ขับไปบนถนนอ่อนนุชจับภาพกระบะพุ่งข้ามเลนมาแล้วมาชนกับรถเก๋งรวมทั้งรถมอเตอร์ไซค์อย่างจังเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากเกิดขึ้นบริเวณสะพานข้ามแยกประเวศภาพนี้ทีนี้หลังจากเกิดเหตุตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบและนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นพบรถกระบะสามคันรถเก๋งอีกหนึ่งคันมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันได้รับความเสียหายหนักทีเดียว และก็มีผู้บาดเจ็บสี่รายมีคนตกน้ำหนึ่งรายรวมทั้งมีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะหนึ่งรายขอแสดงความเสียใจด้วยส่วนสาเหตุสอบสวนเบื้องต้นค่ะทราบว่ารถยนต์ขับไล่กันมาตามทางถนนอ่อนนุชขาออกสุดท้ายเนี่ยรถเสียหลักพุ่งข้ามเลนบริเวณใต้สะพานต่างระดับกาญจนาหมายเลขเก้าด่านอ่อนนุชขาเข้าจนทำให้เกิดเป็นอุบัติเหตุดังกล่าวนะคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์ค่ะอุบัติเหตุที่เกิดบนท้องถนนเพราะฉะนั้นขับรถไปไหนต้องตั้งมั่นไว้ก่อนนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยเป็นที่ตั้งค่ะ